สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVE ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากพิมพ์มาตกใจ Notify เพื่อไม่พลาดทุกการไลฟ์สดของ iHAVECPU ด้วยวันนี้สวัสดีในทั้งใน Facebook และใน YouTube 2 ช่องทางเลยแล้วกันนะครับ ส่งตามปกติวันนี้ 40 กว่าเครื่องจาก iHAVE กล่องใหม่ บอกทุกวันนะฮะ กล่องใหม่สวยงามนะครับ แถมเสื้อแผ่นเพลท Wi-Fi ซื้อพร้อมจอแถมเพิ่มเติมคือเมาส์คีย์บอร์ด แล้วก็หูฟังจาก iHAVECPU บริการหลังการขายแบบ iHAVECPU ประกอบลง Windows แบบ iHAVECPU มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ iHAVECPU นะครับ Line ID @iHAVECPU ใครจะผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต นู่นนี่นั่น ผ่านบัตรเครดิต Shopee Lazada อย่างเงี้ย10 0% 10 เดือนอย่างเงี้ยผ่าน Shopee Lazada ผ่าน Mercular ได้หมดนะครับ รวมถึงการเก็บเงินปลายทาง การสั่งซื้อผ่านทุกช่องทาง รับเองรามอินทรานครนายกทุกอย่างยังอยู่ภายใต้การดำเนินงานของ iHAVECPU ดังนั้นไว้ใจได้เสมอละกัน เครื่องจัดส่งวันนี้ทั้งหมดฮะ ไล่กันไปฮะ 40 กว่าเครื่อง 30 30 40 เครื่อง บางส่วนบางช่วงอันนั้นไปส่งที่กรุงเทพมหานครก็มีดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมเลือกขึ้นมาทั้งหมด 6 เครื่อง มันจะมีสุดบ้างแล้วก็เน้น performance บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องแรกกัน ซึ่งวันนี้มันมาในโทนแบบดำแล้วก็ชมพูแล้วก็ดำอะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นเคสแบบปกติ วันนี้เราจะคุยกันเฉพาะเคสปกติคือเคสสไตล์ Mid Tower หรือว่าทรงสี่เหลี่ยมปกตินั่นเองนะครับ เครื่องแรก 100,000นะครับ100,000เครื่องแรก จะมาใน ทีมที่แบบดำสนิทนะครับดำสนิทกับเคสก่อนเลยคือเคส Corsair 4000X นะครับนี่คือเคส Corsair 4000X ตัว RGB นะครับพอ 4000X ปุ๊บข้างหน้าจะเป็น Tempered Glass แถมพัดลม 3 ตัวผมต้องถอดออกจากข้างหน้าตัวนี้มาใส่ด้านบน 2 ตัวด้านหลัง 1 ตัว ด้านหน้าคือพัดลมระบายความร้อนของชุดน้ำระบบปิดจาก Corsair เช่นเดียวกันเคส Corsair ชุดน้ำ Corsair จาก iCUE H150i Elite Capellix ตรงนี้นะครับชุดน้ำ Corsair 3 ตอน 360 มม นี่ฮะ บล็อก Capellix ไฟอย่างสวยนะครับไฟ Capellix นี่คือไฟที่เทคโนโลยีสูงสุดแล้วของดวงไฟจาก Corsair นั่นเองพัดลม 3 ตัวหม้อน้ำ1ตอนนะครับหม้อน้ำ3ตอนขอโทษหม้อน้ำ1ตัว AMD Ryzen 9 5900X ฮะ12 Core 24 Thread 4.8 GHz Turbo Mainboard ROG Strix X 570F Gaming นี่คือ ROG Strix ครับ นี่มีโลโก้ตรงนี้มี RGB ตรงนี้ปรับไฟได้ผ่านตัว Armoury Crate นะครับ ROG Strix ปุ๊บ RAM จะเป็นขนาด 32 GB จาก Corsair Vengeance RGB Pro SL ครับ 32 GB มา 3,600 MHz 16 คูณ 2 การ์ดจอเป็น ROG เช่นเดียวกัน Republic of Gamer AMD Radeon RX 6700 XT RAM 12 GB ตรงนี้ ความแรงพอกับตัวไหน 3060 Ti 3070 ครับ RAM ให้มา 12 GB 8 pin 2 ช่องต่อตรงนี้ เนาะ Power Supply ครับ ตัวจ่ายไฟ Thermaltake ครับ Tough Power PF1 ฮะ 850 วัตต์ 80 plus plus ประกัน 10 ปีเนาะประกัน 10 ปี Storage WD Black SN 850 ครับ1 TB 7,000 เมกะไบต์ per sec Gen 4 นะครับ Read Speed 7,000 เมกเนาะ Read Speed 7,000 เมกแล้วก็แผ่นเพลท iHAVECPU ใส่ไปให้แล้ว มีตัวนี้อีกนะครับ มี SSD ของ Seagate Barracuda Q1 อีก1เทดังนั้นเนี่ยความจุทั้งหมดพวกนี้จะอยู่ที่ประมาณ100,000นะครับ100,000ก็คือ 5,900 X X570 F Gaming RAM 32 6700 XT ชุดน้ำระบบปิดจาก Corsair iCUE H150i Elite Capellix Case Corsair 4000X ตรงนี้นี่คือ Ryzen ครับ สีดำล้วน ตัดกลับมาที่ข้ามโลกมาเลยฮะ นี่คือดำล้วนตัดกลับมาที่ขาวอมชมพู อย่างที่ผมบอกไปลูกค้า มีสิทธิ์เลือกเครื่องที่ตัวเองอยากให้เครื่องตัวเองนั้นออกมาในโทนไหน แนวไหนดำล้วนบ้างขาวบ้าง อันนี้คือขาวอมชมพูแบบนี้ ลูกค้าเป็นผู้ชายนะครับเครื่องนี้ 60,000 ต้นๆประมาณ 62,000นะครับ 62,000 เคส เปลี่ยนเป็นสีขาวกับ Corsair 4000D ตัว Airflow นะครับ นี่ Corsair นี่คือ Corsair 4000D ตัว Airflow จะเป็นแบบนี้ รูปุ๊บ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 อย่างนี้ หม้อน้ำ3ตอนวางหน้าครับ จาก ID Cooling ตัว Pink Flow 360 ชุดน้ำ3ตอน 360 มม จาก ID Cooling Pink Flow บล็อกสีชมพู หม้อน้ำสีขาว คลิปชมพู พัดลมสีขาว คลิปชมพูเช่นเดียวกัน สายถักจะเป็นสีขาวสายทางเดินของน้ำนะครับ ข้างในเป็นสายยางข้างนอกจะเป็นสายถักหุ้มไว้เพื่อความสวยงามนะแล้วก็ป้องกันการขีดข่วนอะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย CPU จะเป็น Intel Core i7 11700F ครับ 8 Core 16 Thread 4.9 GHz ฮะ Mainboard ASUS Prime Z590P นะครับ นี่คือ Mainboard ASUS Prime Z590P ใส่เข้าไป CPU i7 11700F RAM สีชมพูครับ XLR8 ตัวนี้เป็น XLR8 16 GB bus 3,200 MHz ครับ8 GB 2แถวประกัน Lifetime โดยโดราคูนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากประกอบเซตที่เป็นเครื่องสีชมพูนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกแรมสีชมพูได้ เนื้อแรมตรงนี้ ตรง heat spreader หรือว่า heat sink นั้นเป็นสีชมพู แล้วก็ข้างบนมีไฟ RGB ตรงนี้ปุ๊บเข้าไปเป็นแพ็คเป็นแบบ limited นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นแรมสีชมพู ดังนั้นเครื่องนี้คือพูดง่ายๆคือมีแค่ 2 สีครับ ขาวกับชมพู แรมข้างบนเป็น RGB แล้วเนื้อแรมตรงนี้ heat spreader เป็นสีชมพู บล็อกสีชมพูจาก ID Cooling ครับ การ์ดจอ 3060 Ti จาก PNY เช่นเดียวกัน นี่คือ GeForce RTX 3060 Ti หนอเคส Corsair 4000D Power Supply 850 วัตต์ 80 Plus Gold จาก Montech ตัว Century Storage WD Black ครับ SN 750 SE ครับ 500 กิก Read Speed 3,600 เมก ติดพัดลมเพิ่มเติมอีก 3 ตัวจาก ID Cooling ตัว ZF 12025 นะครับ ตัวพิงนั่นเองอีก 3 ตัวตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ของเคส Corsair 4000D Airflow นั้นติดพัดลมได้แบบเต็มไปหมดแล้ว หม้อน้ำ3ตอนข้างหน้า พัดลม 3 ตัวข้างหลังอีก 2 ตัว ข้างหลังข้างบน 2 ตัวข้างหลัง 1 ตัว อย่างนี้ครับ จบขาวอมชมพู รวมถึงถ้าต้องการเน้น performance นะครับประมาณ 50,000 เน้น performance ล้วนๆนะครับล้วนๆคือจะตัดชุดนงชุดน้ำออกไปแล้วจะใช้ทุกอย่างแบบเดิมๆ คือหมายความว่าสต็อกก็เป็น stock cooler heatsink เป็น heatsink เดิมจากโรงงานนะครับ Ryzen 5 3600 6 Core 12 4.2 GHz ครับ Mainboard Gigabyte B450 MS2H RAM 32 GB จาก Team Group นะครับ Team Group ตัวนี้ 16 GB คูณ 2 32 GB Dual Channel การ์ดจอเป็น Zotac Gaming GeForce RTX 3060 RAM 12 Power Corsair CV Series ครับ CV 650 650 วัตต์ 80 plus Bronze M.2 NVMe 256 GB จาก BPNY แล้วก็มี Hard Disk Drive อีก1 T เนาะอันนี้คือเราไม่ได้ใช้ชุดน้ำเพิ่มเติม ไม่ได้ใส่ heat sink เพิ่มเติมนี่คือเดิมๆนะครับ Stock Cooler เดิมๆ6 Core 12 Thread จาก Ryzen 5 3600 RAM 32 การ์ดจอ 3060 อย่างนี้บึ๊บมานี่นะครับ Ryzen แล้วกลับมา Intel กันบ้างฮะ 59,000นะครับ 59,000 เคสธรรมดาธรรมดาเคสปกติทั่วไปนะครับ เคสคือตัว Aerocool ตัว Falcon เสร็จแล้วปุ๊บข้างใน 59K คุณจะได้ Intel Core i5 12600K ครับ นี่คือ Intel Core i5 12600K 10 Core 16 Thread นะครับ 72 เรียบร้อยนะครับ 10 Core 16 Thread ยัดลงเมนบอร์ด Gigabyte Z690 UD DDR4 ฮะ Heat Sink และความร้อนภาคจ่ายไฟเยอะ แล้ว UD เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของ iHAVE อยู่แล้วนะครับ Z690 UD DDR4 RAM Patriot ตัว Viper สีแดง 16 GB bus 2666 ตรงนี้ นี่สีแดงตรงนี้ การ์ดจอเป็น 3060 ครับ การ์ดจอเป็น 3060 Power Supply Corsair CV 650 650 วัตต์ 80 plus Watt SSD 1 TB ดังนั้นอย่างที่ผมอธิบายไปฮะ ถ้าใครต้องการ 72 จับคู่กับการ์ดจอ 3060 RAM 16 สามารถคุมงบได้ประมาณ 59K โดยประมาณนะครับ 59K แต่ถ้าสมมุติว่างบต่ำลงกว่านั้น 33,000 รู้สึกว่า 33,000 34,000 ไม่เกินนี้ที่ผมไลฟ์สดไปนะครับ ผมลืมพูดเรื่อง Heat Sink ครับ i5 12600K นั้นไม่ได้แถมตัว cooler มาดังนั้นเนี่ยจะเป็น ID Cooling SE 224 XT ครับ 4 Heat Pipe 120 มม พัดลมตรงนี้นะครับ 33 เคส Tsunami 210-1 CPU i5 400 ตัว 6 Core 12 Thread 4.3 GHz ตัวนี้ไม่มี F นะครับพอไม่มี F เสร็จปุ๊บ มันสามารถที่จะใช้งาน on board ได้เพราะมี iGPU ครับ Intel UHD Graphics 630 ใส่เข้าไปแล้วตรงนี้ 6 Core 12 4.3 ครับ เมนบอร์ด MSI H410M Pro VH RAM 16 GB การ์ดจอ 1660 Ti จากตัว Gigabyte Corsair CV 650 650 วัตต์ 80 plus ครับ จบ นี่คืออันนี้ Intel Stock Cooler เดิมๆ เน้น Performance 33K ผลทดสอบพี่ทดสอบผมเองทดสอบไปแล้วลองไปย้อนดูใน YouTube ได้นะครับ เนาะอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน 30,000 ปลายใช่ไหม38,000 39,000 37,000 36,000ถึง 39,000 โดยประมาณ นี่คือเน้น performance เช่นเดียวกันครับ CPU ขยับขึ้นมาเป็น i5 11400F ครับ 6 Core 12 4.4 ครับ 6 Core 12 Thread 4.4 GHz Turbo Mainboard MSI B560M Pro E RAM 16 การ์ดจอ Gigabyte AMD Radeon RX 6600 นี่คือความแรงที่เอาไปชนกับ 3060 โดยประมาณนะครับ Power Supply Corsair เหมือนเดิมคือ CV 650 ครับ 650 วัตต์ 80 plus Bronze Storage WD Blue SN 550 ขนาด 500 กิกประกัน 5 ปี สังเกต Stock Cooler เดิมๆ ดังนั้นแล้วแต่ลูกค้าสั่งบางคนอาจจะเอาชุดน้ำบางคนไม่เอาก็ได้อันนี้แล้วแต่ฮะคือบางคนไม่เอาจอก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะซื้อจอไปด้วยเพื่อให้มันครบทั้งหมด อย่างอันนี้คือคู่กับจอ 144 Hz 24 นิ้วอย่าง MSI G24 C4 ก็เรียบร้อยนะครับ จอโค้งเดิมๆ วันนี้คือหลากหลายเลยนี่คือ 30 กว่า K นะครับ 70K 60K หรือ100แสนหนึ่ง 100K เป็นต้นนั่นเองนั่นคือนี่คือคร่าวๆจากเครื่องที่ส่งวันนี้จาก iHAVECPU นะครับ เครื่องทุกเครื่องจะถูกจัดส่งวันต่อวันดังนั้นเครื่องที่ผมให้ดูคือมันเป็นวันต่อวันจริงๆครับ จนกว่า